สวัสดีจ้า เด็กๆทุกคน วันนี้ลุงก็จะมาเปิดร้านขายไอศครีมนั่นเอง แล้วบอกว่าไอศครีมอยู่ไหนล่ะ ใช่ ลุงยังไม่ได้ซื้อ เดี๋ยว โอ้ใช่ ลุงพูดผิด ลุงไม่ได้จะมาขาย ลุงจะมาแจกให้กับเด็กๆม.ต้นในโรงเรียนนี้ มา เดี๋ยวลุงจะไป ซื้อไอศครีมมาแจกกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวมานะทุกคน อ้อลุงกลับมาแล้ว เอาเป็นว่าลุงอาจจะเสียงเปลี่ยนนิดหน่อย คือว่าลุงซื้อไอศครีมมาเยอะอยู่นะ แต่ว่า มันไหลตกไหนหายไปหมดเลย ลุงหาไม่เจอเอาเป็นว่าแล้วเรา รอเด็กๆที่วิ่งออกมาข้างนอก คนนั้นคือผู้โชคดีแล้วกันนะ หรือว่าใครจะออกมา นั่นไงเจอแล้วไอศครีมลุง โอ้โห ไหลมาตกตั้งไกลนะเนี่ย ลุงอุตส่าห์ตามหาตั้งนานจ้ะเด็กๆ ไม่ต้องตกใจนะ มันไม่เป็นขี้ตีนลุงหรอก อ้าวตกที่แล้วเนี่ย โอ้โห ไอศครีมลุง นี่ไงได้แล้ว โอเค เมื่อกี้ใครเดินเข้าไปเมื่อกี้เนี่ย ต้องคนเดินออกมาสินะ ใช่ลุงลืมไป เดี๋ยวลุงมานั่งรอดีกว่า ไอศครีมแจกจ้ะเด็กๆ รีบๆออกมานะจ๊ะ โอ้เด็ก เดี๋ยวก่อนจ้ะลูกๆ เดี๋ยว หนูมานี่ก่อน โอ้โห วิ่งออกมาทุรนทุรายกันจริงๆ งั้นเอาเป็นคนที่เดินเข้ามาแล้วกันนะ มาเดี๋ยวลุงจะนั่งรอ ใครเดินเข้ามาเดี๋ยวลุงเอาไอศครีมให้ โอ้โห ออกมาเยอะเกินไป ไอศครีมลุงหมดก่อนแล้วเนี่ย รอให้คนเดินเข้ามาแล้วกันนะ หรือว่าใครจะคือผู้โชคดีคนแรกแจกไอศครีมจากเด็กๆ โอ้โห วิ่งออกมา เดี๋ยวพ่อหนุ่ม ว่าไงครับ อ๋อ แกขอบคุณนะครับลุง โอ้ลุงหัวทองนี่อร่อยจริงๆนะครับไอศครีมโอเค นี่แกว่าฉันหัวทองเหรอเนี่ยหัวฉันไม่ทองเท่าไหร่นะ หัวฉันก็แค่เหลืองเล็กน้อย โอ้รอนะจ๊ะ คนที่จะเข้ามาคนต่อไปจะได้รส รสอะไรเนี่ยรสช็อกโกแลตผสมวานิลานะคะ มา คนต่อไปจะเป็นใครนะผู้โชคดีคนต่อไป โอ้ทำไมผมเหมือนกันเลยเนี่ยสองคนนี้ โอ้เป็นฝาแฝดกันหรือเปล่าเนี่ย มาจ้าเด็กๆเดี๋ยวลุงจะ นี่หนู เอาไป
ขอบคุณค่ะลุง
เดี๋ยวหนู เอา คุยกันซะละพวกเธอเอ้ย มาจ้ามา เอาเข้าไปก่อนซะแล้วเดี๋ยวหนูไม่เอาไอศครีมเหรอลูก เพิ่งคุยกันเสร็จโอเค นี่พวกหนูไปคุยกับลุงเหรอลูก ไม่เอาไอศครีมเหรอลูกเดี๋ยวก่อน ไอ้หนู ไอ้หนู ไอ้หูเอาไปจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค นี่ไงเจอแล้วไอศครีมลุงอีกอันนึง ตกตรงนี้นี่เอง คุณครูจะเข้าโรงเรียนใช่ไหมครับ
ใจใจไปเลยจ้ะ
อ่ะของคุณครูก็
ขอบคุณจ้า
เหมือนว่าครูจะเหมาไปเลยเนี่ยโอ้โห นี่พ่อหนุ่ม อ้อ พ่อหนุ่มเอาไป ขอบคุณครับ มาต่อไปชาเขียวเดี๋ยวหนุ่มเอ้ยหนุ่ม ไอ้หนุ่มซานิมิมานี่หน่อยลูก ไอ้หนุ่มซานิมิ ถ้าไม่มาเดี๋ยวลุงเอาปืนยิงเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป เดี๋ยวก่อนรอลุงก่อน อ้าวเดี๋ยว ไอศครีมลุงล่ะ โอ้ขอโทษนะลูก เดี๋ยวพ่อหนุ่มนี่ได้หรือยังเนี่ย คุณครูครับคุณครูเอาไหมครับ ไอศครีมครับลุง เอาไปครับ
ขอบคุณนะจ๊ะ
เอาจริงนี่ครูจะเหมาหมดเลยเนี่ยฮะ เอาให้คุณครูแล้วกันนะ อ๋อนี่ครับคุณครูแจกไอศครีมครับ
ขอบคุณนะจ๊ะ เฮ้ยพี่หนูอยากได้อ่ะ
โอเคแม่เหลืองหัวทองเดี๋ยวไปไหน ไอศครีมก่อน
ขอบคุณนะคะ อร่อยจังรสอะไรเนี่ย กินอย่างครี
อร่อยเนอะ เหลืออันสุดท้ายแล้วใครคือผู้โชคดีก็คือ พี่ หัวม่วงคนนี้นี่เองนี่หัวม่วงชมพู จะเป็นผู้โชคดีที่จะไป บอกลาการจบคลิปของพวกเรา ไปกับฉันหน่อยสิมานี่มานี่มานี่ เร็ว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 ช้าจัง เร็วๆค่ะคุณหญิง โอ้โห ช้าอย่างเต่าทากนะเนี่ย ไม่ใช่เต่าทากหอยทากนะเนี่ย มาเดี๋ยวเราจะมาเต้นกันนะครับ one two three อ่ะทายเหมือนกันดิ เราจะเต้นบอกลาคลิปนะครับ เธอเป็นผู้โชคดีคนสุดท้าย ว้ายโยโออออลอ let it go let it go อะไรเดี๋ยว
นี่พวกแกทำอะไรกันเนี่ย โอ้ยอย่างกับคนบ้าคนเมามาเต้นอะไรตรงนี้หนีเขาสวยจะเดินค่ะ
อ้าว นี่คุยกับเพื่อนซะแล้ว โอ้โห งั้นเราบอกลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้า